สำหรับการบันทึกโปรเจกต์ นะครับ ตรงนี้สำคัญมากเพื่อป้องกันการสูญหาย อันเกิดจากเหตุที่ขัดข้องต่างๆ เช่นโปรแกรม Error นะครับ ในส่วนที่เราเนี่ยนะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ หรือว่าเกิดจากสาเหตุที่อาจจะไฟตกไฟดับอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ควรที่จะหมั่นบันทึกการ ทำงานเอาไว้นะครับ ซึ่งในการบันทึกตรงนี้เราควรที่จะบันทึกหรือว่าเซฟเอาไว้เป็นระยะเป็นระยะระยะนะครับ โดยให้เราเนี่ยเข้าไปคลิกนะครับตรง เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า save นะครับ หรือถ้าเป็นที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็ กดแป้นกดแป้นคีย์บอร์ดนะครับ Control S ได้เลย นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำนะครับก็คือ Save As นะครับ Save As เป็นการบันทึกโดยสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ ไม่ให้บันทึกทับไฟล์เดิม นะครับ นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Save As ของตรงนี้นะครับ ส่วน Save อีกตัวหนึ่งนะครับ Save a Copy นะครับ Save a Copy เป็นการบันทึกโดยสร้างไฟล์ใหม่เช่นเดียวกัน แล้วนะครับในส่วนตรงนี้ ยังบันทึกทับไฟล์เดิมด้วยนะครับนะส่วนนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เวลาทำงานเราจะใช้ Save กับ Save As นะครับ เป็นส่วนใหญ่